เป็นเด็กดีนะกันงา อืม โอ้ยทุกคน เดินข้ามสองรอบ เดินผ่านไปสองรอบหายากมาก เออเธอขนมที่เธอมันกินนะมันมีกลิ่นนะ ถ้าเธอกินในรถเนี่ยคือกลิ่นมันก็ตลบอบอวนอยู่ในรถแล้วคือเขาบอกว่ากลิ่นมันไม่โอเค กลิ่นมันเหม็น อะไร ทำไมตัวเล็กอยากได้เหรอ
You see, you see, you see.
สวัสดีค่ะทุกคนมาเจอกันกับพวกเรา Timo Roosa ไทยฟินกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ค่ะพวกเรา วันเสาร์ค่ะทุกคนหยุดอยู่บ้านกันเนาะแต่วันนี้เนี่ยเราจะไปส่งพี่เพลงไปนอนที่บ้านเพื่อนคืนหนึ่งนะคะ ไปค้างที่บ้านเพื่อนคืนวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวดูซิว่าพี่เพลง สภาพอากาศวันนี้คือแดดเปรี้ยงแล้วก็แดดจ้ามากๆพี่เพลงกำลังตัดเล็บอยู่นะคะ กันงาถ้าไม่ไปบ้านเพื่อนเนี่ยหนูจะตัดเล็บไหมลูก
ตัดเลย
ตัดแหละอืม
เพื่อนบอกว่าจะทำเล็บให้ไงเลย
อ๋อเพื่อนจะทำเล็บให้ก็เลยต้องตัดเล็บโอ้โห ดูแสงข้างนอกมันเหมือนแบบฤดูร้อนแล้ว อะไรนะ วันนี้เราจะแวะไปตลาดด้วยนะคะทุกคน ไปตลาดไปซื้อเอ่อแคบหมูนะคะเพราะว่า มีเพจ มีคนไทยหลายๆคนกำลังเอ่อตอนนี้กำลัง <laughs> ฮิตนะคะเห็นโพสต์กันว่าที่ห้าง Lidl นะคะห้างของคนเยอรมันเนาะ มีแคบหมูมาขายราคาเป็นกันเองแล้วก็รสชาติใช้ได้เหมือนของไทยเลยวันนี้เดี๋ยวเราจะไปตำกันค่ะทุกคนตอนนี้แม่น้องตูลี่กำลังกรอกน้ำ <laughs> กรอกน้ำอยู่นะคะเรากรอกน้ำไปกินกันค่ะทุกคนไปกินบนรถกันเนื่องจาก เราจะไม่ซื้อน้ำดื่มนะคะที่ฟินแลนด์เนี่ยก็คือสามารถ ดื่มน้ำจากก๊อกน้ำได้เลยนะคะน้ำสะอาดแม่ก็เลยกรอกใส่ขวดโค้กไปค่ะทุกคนเพราะว่าน้ำขวดนึงมีขายแต่มันแพงมากเอาตู้รีถือน้ำให้แม่หน่อยลูกปะ
Missä Tuulin uusi musta lippalakki?
ไม่รู้ ไหนดูสิ ถามหาหมวกนะคะเมื่อวานหมวกได้มาใหม่หาไม่อะไรไม่เคยเจอเลยพ่อน้องตูลี่เนี่ยต้องให้แม่หาตลอด ไปได้หรือยังอะลูก ไป ถือน้ำไปด้วยเดี๋ยวหิวกลางทางไป
Ei.
ไปเลยรอหลวงพ่อสตาร์ทรถรอแล้ว มาค่ะทุกคน โอ้โห อุณหภูมิวันนี้แค่สององศานะคะ หิมะก็ยังตกมาประปรายมาให้เราหายคิดถึงอยู่เนาะ วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ออกรถบ้านกันนะคะ อาทิตย์นี้เนื่องจากเราจอดรถบ้านกันไว้อีกแล้วค่ะ จอดไว้ตรงนู้นค่ะ จอดในที่นี้ก็หมายถึง ตูลี่นั่งข้างหลัง ให้แม่นั่งข้างหน้า อืม จอดในที่นี้ก็คือเราจอดแบบว่าจอด ไม่ขับเลยนะคะ ไม่ขับเลยเพื่อที่จะไม่ให้เสียค่าประกันนะคะ ประกัน อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะประกันอุบัติเหตุเนาะ ประกันในการใช้รถเนี่ยแหละ ทุกคนมันแพงมากๆนะคะ พ่อตูลี่เพิ่งมาเอ่ยปากบอกนะคะว่าค่าประกันรถบ้านเนี่ย เขาแบ่งจ่ายนะคะ แบ่งจ่าย สี่ สี่เดือนจ่ายครั้งหนึ่งสี่เดือนจ่ายครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าเราสามารถทำแบ่งจ่ายได้โดยที่ไม่ต้องจ่ายเป็นก้อนใหญ่ครั้งเดียวในต่อต่อปีเลย เพราะว่าครั้งหนึ่งเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าบาท สองพันห้าร้อย บาท ฉะนั้นมันเป็นเงินก้อนใหญ่นะคะ เราก็เลยแบบแบ่งจ่ายทีละเล็กนะคะ ทีละสี่เดือนจ่ายครั้งหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ถึงประมาณเท่าไหร่อะทุกคน เอ้ยห้าร้อยกว่าไหมเพราะว่า เนาะประมาณเดือนสี่เดือนห้าร้อยสี่เดือนห้าร้อยนี่มันก็แพงอยู่ ป๊าดไปนอนบ้านเพื่อนคืนเดียวไหมทุกคนขนของไปยังกับไปสามวันสาม
Oli toi oli lukko.
เพราะว่า
Toi oli lukko.
เพื่อนบอกให้เอาผ้าห่มไปเอง
No niin, se haistaa.
เอาหมอนไปเองด้วยนะคะ เนื่องจาก
Lilja! Se oli, ei se ollutkaan, se oli joku
หลังหลังรถก็ได้นี่ลูกเอานั่งแป๊บเดียวไป
Jo, joku.
ผ้าห่มไปเองหมอนไปเองเนื่องจากเพื่อนเนี่ยมานอนกันห้าคนนะคะ ก็เลย แล้วอีกอย่างที่บ้านของเพื่อนเนี่ยเขาเลี้ยงสัตว์เขาเลี้ยงแมวเนาะ แล้วบ้านเราเป็นบ้านที่แพ้ขนแมวแพ้ขนหมานะคะ ก็เลยเอาไปเองดีกว่า
Sovin sun äidin kanssa myös.
อืม อะไรลูก ไปกันเล
Ja koska mä, koska mä kannustan.
ย
Tästä ei puhuta Tapparasta nyt.
สวัสดีทุกคนก่อนลูกตุลี่สวัสดีทุกคนก่อนลูก
Hei, mihin me oltiin Liljaa viemässä?
Tää.
เอ้ยพูดเก่งจังเลย พี่เพลงสวัสดีทุกคนก่อนค่ะ
Lilja,
อืม
minne me mennään?
พี่เพลงโตแล้วนะก็จะอายอายกล้องนิดนึงนะคะ
Minne?
เดี๋ยวไม่ได้เสื้อหันเปรเหปุยสโตเปรเหเล็กปุยสโตเดี๋ยว
Okei. Taikohan ne oikeasti kääntyä, kun
อือ
Mikä tiimin on?
มาเร็วมากรถข้าง
tosi paljon viikolla
Nimi on
ๆด้านหน้าเป็น
vauhtia ja vilkku päällä.
ที่ทำงานของแม่นะคะ แล้วก็เป็นโรงเรียนของพี่เพลงเนาะ ก็อยู่ใกล้ๆบ้านเราสามร้อยเมตรนะ แต่แม่ก็ยังขับรถไปทำงานนะคะ เนื่องจากในฤดูหนาวเนี่ย ใครๆมันหนาวเนาะทุกคนขี้เกียจเดินนะคะรถแล้วก็มีแล้วก็ขับไป พ่อน้องตูลี่เขาก็บอกเออเธอก็เดินไปทำงานบ้างนะช่วงฤดูร้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะตรงนี้ก็จะเป็นโบสถ์ประจำเมืองของพวกเรานะคะมีอายุ
Tää on joskus sopiva.
ร้อยกว่าปีแล้วนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะสีแดง
Jaa.
สียังสดใสอยู่นะคะเพราะว่าพอสีมันซีดเนี่ยเจ้าหน้าที่เทศบาล
Sitten käännä.
ในเมืองเนี่ยเขาก็จะมาทาสีใหม่เพิ่งทาเมื่อปีที่แล้วเองนะคะ ด้านหน้าตรงนู้นนะคะตึกนู้นก็จะเป็นตึกร้านกาแฟที่พี่เพลงเคยมาฝึกงาน
บ้านในเรียนไหนนะยังไม่ได้นะ
Ensimmäinen เดี๋ยว
Oikealla.
เดี๋ยวนะบ้านเพื่อนถึงแล้วนะเพื่อน ซื้อบ้านหลังใหม่ย้ายอยู่มาอยู่ใกล้ๆกันนะคะ
Ei mun kaveri siellä asuu täällä.
เขาจะไปตลาดใช่ไหมอืม เป็นเด็กดีนะกันง่า อืม มอยมอย
Ah, niin paljon tavaraa mukana.
ไปแล้ว <laughs>
Kuinka, onko se viikon?
เอิกสิเอือ <laughs> ติโมบอกว่าพ่อตุลี่บอกว่าของเยอะมากเลยนอนกี่คืนเนี่ยนะคะคืนเดียวนะคะทุกคนเนาะ แม่ของเพื่อนกำลังจะออกไปตลาดเขาว่าอย่างเงี้ยเนาะคงจะไปซื้อกับคงกับข้าวมาต้อนรับเด็กๆนะคะ ไปกันต่อค่ะทุกคนไปตามล่าหาแคบหมูกัน
Taas nyt ensin mitä,
เรามาถึงแล้วนะคะเมืองฮุยติเนนเนาะอยู่ห่างจากเมืองที่เราอยู่ประมาณสามสิบกิโลเมตรนะคะขับรถสามสิบโลเพื่อมาซื้อแคบหมู
mitä tota
นะคะที่จริงถ้าเราสั่งจากพี่ๆคนไทยมาทำที่ทำเองก็ได้นะคะทุกคนราคาก็ถือว่าโอเคแล้วก็ปริมาณก็ถือว่าโอเคแต่ แต่เราเมื่อเราเจอรีวิวนะคะเจอรีวิวของพี่น้องชาวไทยที่อยู่ในฟินแลนด์นะบางคนหอบมาแบบว่าสิบถุงหมด เอามาหมดเลยก็มีนะคะ เอามาหมดเลยก็มีเราดูซิว่าเราจะเหลือให้เราหรือเปล่าเพราะว่าเมื่อกี้แม่นุชนะคะเพื่อนมาเอาไปก่อนแล้วนะคะเอามาชิมไปก่อนแล้วสี่ห้าถุงเนาะแล้วก็มีการส่งซิกมาบอกว่า เมื่อกี้มีคนเดินตามหลังมาหยิบเอาไปหลายคนอยู่จะเหลือให้เราไหมนะคะ เมื่อกี้ในที่นี้ก็คือยี่สิบนาทีที่ผ่านมา ซึ่งคนไทยที่อาศัยอยู่ในบริเวณที่เราอยู่ในเขตที่เราอยู่นี่ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะคะ เมืองนี้จะเป็นเมืองที่ใหญ่กว่าเมืองซาเกล่าที่เราอยู่และฉะนั้นคนไทยหรือว่าคนเอเชียก็น่าจะเยอะกว่าเมืองเราอยู่ฉะนั้นเขาก็เลยมีห้าง Lidl นะคะในเมืองเราไม่มีค่ะทุกคนเพราะว่าประชากรมันน้อย ประชากรน้อยมากถ้าห้างมาเปิดที่เมืองเราก็เหมือนกับว่ากำลังซื้อมันมีไม่เยอะนะคะ เราก็จะมาจอดตรงเประเฮไปกะ ก็คือที่จอดรถสำหรับครอบครัวรถที่มีเด็กไปเราไปตำกันค่ะทุกคน ตุลี่เคยมาหรือยัง
โอ้ยอยู่ไหนเนาะอยู่ไหน อยู่ไหนจ้าอยู่ไหน เดี๋ยวนะ นี่ฝั่งอาหารอิตาลี อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้ ไม่เห็น
ไม่เจอทุกคนอยู่ไหนวะ ไม่เจอ โอ้ยทุกคน เดินข้ามสองรอบ เดินผ่านไปสองรอบ หายากมาก ราคาอยู่นี่ค่ะทุกคน หนึ่งยูโรกับอีกเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะ มีสองรสค่ะ รสบาร์บีคิว แล้วก็ อ่ารส original เหลือกี่ห่อทุกคน ต้องถามดูสปอนเซอร์ว่าพ่อน้องคุณนี่จะจ่ายให้หรือเปล่านะ
เดี๋ยวเราเอาไปเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ เจอแล้ว ชิมก่อน ไว้สักสามห่อนะเอาไปแค่ห้าห่อก็พอ
แต่ทีเนี้ยจะให้ดูอาหารอื่นๆที่ Lidl มันถูกนะทุกคน ถูกจริงๆค่ะ ถูกกว่าของ แบบ ของฟินนะคะ ฉะนั้นร้านค่อนข้างขายดีเลยทีเดียว โอ้ยขนมอันนี้น่ากิน กินกับ โอ้ยอ้วนอีก อุตส่าห์ว่าจะลดความอ้วน โอ้ย เจอวุ้นเส้นค่ะทุกคน ลดราคาเหลืออยู่เก้าสิบเก้าเซนต์ แต่ที่บ้านเราก็มีอยู่ เดี๋ยวเอาไปสักสองห่อ เนาะ เดี๋ยวเราจะหยิบน้ำจิ้มหวานไปกินกับปอเปี๊ยะนะคะทุกคน อันนี้จะออกรสเปรี้ยว เปรี้ยวมากๆเลย แล้วราคาก็โอเค หนึ่งห้าเก้า เส้นขนมจีนจ้า เส้นขนมจีนค่ะทุกคน อันนี้อร่อยกินแล้วเหนียวนุ่ม หนึ่งแปดเก้า หยิบไปสักสองอัน อะไร ทำไมตัวเล็กอยากได้เหรอ
Ysi, ysi, ysi.
ซื้อเลยสิลูกมันก็ไม่แพงเลยลูก
Ysi, ysi, ysi.
อืม แต่มันไม่หนาวแล้วนะ เอออะไรขึ้นมา มันไม่หนาวแล้วตอนนี้เนี่ย
No niin, mutta joskus tulee tosi kovia tuulia.
อืม ปีหน้าค่อยซื้อลูกไป มัน ไปถามพ่อไหม
Mm.
พ่อให้ซื้อไหม
<laughs> Mä kysyin näitä.
พ่อว่าไง
Mä kysyin siltä jo.
แล้วพ่อว่าไง พ่อไม่มีเงิน
Just kevät.
โอเค
No, en mä tiedä,
อืม
Jäädään mun mielestä tänne.
แหม Nuo sitten.
แล้วเมื่อกี้เนี่ยก็เห็น คนไทยหรือว่า <laughs> น่าจะเป็นคนเวียดนามหรืออะไรสักอย่างเนี่ยเข้าตามหลังมาประมาณสามสี่คนเนาะทุกคน แต่เหลือไว้ให้เขาแค่สองห่อแต่เราไม่แน่ใจว่าเขาจะมาเอา แคบหมูหรือเปล่าเนาะแต่เขาคงจะมาเติมแหละเดี๋ยว เดี๋ยวพนักงานเขาคงเอามาเติมอีก มันกรอบ หนึ่งเจ็ดเก้า หนึ่งเจ็ดเก้ายูโร เดี๋ยวดูก่อนกี่กรัมหนึ่งร้อยกรัม อืมก็โออยู่นะได้ กินในรถเลยเดี๋ยวแต่ก่อนสมัยแรกๆที่มาเนี่ย เวลาเราซื้อขนมฮานามิมานะ เราจะไม่กล้าเรากินในรถเลยนะคะแรกๆเนาะเพราะว่าพ่อเขาไม่ค่อย ไม่กล้าพูดว่ามันมีกลิ่นขนมนะทุกคนขนมเก็บกุ้งเนี่ยขนมฮานามิว่ามันมีกลิ่น ว่าเรามาอยู่แรกๆเนาะแล้วพอหลังๆคือเริ่มอยู่นานความกล้าความคุ้นเคยความ สนิทใจที่จะพูดว่าเออเธอขนมที่เธอมันกินนะมันมีกลิ่นนะถ้าเธอกินในรถเนี่ยคือกลิ่นมันก็ตลบอบอวนอยู่ในรถแล้วคือเขาบอกว่ากลิ่นมันไม่โอเคกลิ่นมันเหม็นขนมฮานามินะ แล้วหลังๆมาก็ซื้อซื้อฮานามิเวลาไปร้านไทยก็ เก็บไว้นะคะอดใจไว้กว่าจะถึงบ้านแล้วค่อยแกะกินที่บ้านเพราะว่าเราก็เห็นใจเขาแหละเขาขับรถด้วยเนาะเราก็ค่อยกินที่บ้านเอาสรุป แคบหมูกากหมู Lidl ใช้ได้ค่ะทุกคนอันนี้ชิมของรสบาร์บีคิวเนาะแต่รส original น่าจะอยู่อีกถุงหนึ่งเดี๋ยวจะค้นค้นมาชิมดูว่าอร่อยหรือเปล่า อืม ดูได้กินอะไร อืมอร่อยไหมคะ อืม ทุกคนอันนี้รส original นะคะ เปิดชิมไปแล้วมันจะมีความแบบเค็มๆ ความเป็นกลิ่นทอดแบบไม่ไหม้กลิ่นหลีนิดนึงเป็นแบบมันกลิ่น แต่มันก็ถือว่าโอเคอร่อยนะคะแล้วก็หน้าต่างเราก็ยังต้องเปิดไว้เพราะว่าพ่อน้องตูลี่ ทนกลิ่นไม่ได้ <laughs> ผ่านค่ะทุกคนให้ผ่าน
สำหรับคลิปนี้พวกเรา Timo Roosa ไทยฟินขอขอบคุณทุกการรับชม แล้วก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ